สวัสดีครับผู้ชมที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการล้านนา story รายการที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสถานที่สำคัญทางศิลปะวัฒนธรรมครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเรือนอนุสารสุนทร เรือนล้านนาที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสถาปัตยกรรมประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตอันทรงคุณค่า เรือนหลังนี้นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงอนุสารสุนทร คหบดีผู้บุกเบิกการค้าในเมืองเชียงใหม่ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี แล้วก็ยังเป็นเรือนแฝดกับเรือนกำเที่ยงณสยามสมาคมกรุงเทพมหานครอีกด้วยครับ
เรือนอนุสารสุนทรเป็นเรือนไม้ล้านนาภาคเหนือ ที่สร้างขึ้นด้วยความพิถีพิถัน สะท้อนทั้งศิลปะสถาปัตยกรรม และทั้งความเชื่อดั้งเดิมของชาวล้านนาอย่างงดงาม จุดเด่นที่มองเห็นได้ชัดคือ กาแล ไม้แกะสลักที่ไขว้กันบนปลายจั่วหลังคา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ภายในเรือนจะมีพื้นที่ใช้สอยที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนล้านนาอย่างครบถ้วน เช่น เรือนไฟ ที่มีเตาไฟสามก้อนเส้า ใช้สำหรับหุงข้าว และมีไม้แขวนสำหรับพริก หอม กระเทียม เรียกว่าข่า อีกหนึ่งพื้นที่สำคัญคือ เติ๋น พื้นที่กึ่งโล่ง ซึ่งชาวล้านนาใช้เป็นที่พักผ่อน ทำงาน หรือประกอบพิธีกรรม เช่น การสืบชะตาบ้าน หรือการรดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์ ด้านบนผนังของเติ๋นยังมีหิ้งบูชาบรรพบุรุษ หรือหิ้งปู่ย่า ที่เป็นหัวใจของความผูกพันระหว่างคนกับบรรพชน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องนอนจะพบหำยนต์ติดอยู่เหนือประตู เชื่อกันว่าเป็นเครื่องป้องกันสิ่งชั่วร้าย และยังเป็นงานศิลป์ที่สะท้อนรสนิยมของช่างล้านนาได้อย่างลงตัว ภายนอกเรือนยังมีหาน้ำหม้อสำหรับวางหม้อน้ำดื่มไว้ต้อนรับแขกผู้มาเยือน และบ่อน้ำสำหรับใช้สอยในครัวเรือน สะท้อนวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเอื้ออารีของผู้คนในกาลก่อน
และนี่คือเรือนอนุสารสุนทรหนึ่งในเรือนล้านนาที่สมบูรณ์และทรงคุณค่าที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ เป็นสถานที่ที่เรียนรู้ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เก็บรักษาไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจในรากเหง้าและมรดกทางวัฒนธรรมของเรา สำหรับวันนี้รายการล้านนา story ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับการเดินทางสู่เรื่องราวทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าอีกมากมายสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ